สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังเดี๋ยวสุขคนจ๋าวันนี้นะคะ คลิปนี้กับลาวพัฒนาสรุปเลขดังทะลุโลกนะคะ จากที่พี่เป้ ตะเวนเป็นสาวขาเลาะ อยู่สองมือสามมือนะคะ เข้าเพจนั่นออกเพจนี่ไปสำนักนั่นออกสำนักนี่ ไปกลุ่มนั่นออกกลุ่มนี่ จากที่พี่เป้เลาะมาแล้วนะคะ ทั่วประเทศ และพี่เป้ก็ไปสำรวจสังเกตการมาแล้ว กับเลขดังทะลุโลก เหมาะสำหรับสายวิ่งสายรูด แต่เน้นย้ำนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ อยู่ที่ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมัน แล้วก็ไม่ได้การันตีเด้อว่าเลขดังทะลุโลกจะมาหรือไม่มาเนาะแค่นะคะ แค่บทสรุปแบบว่า ที่พี่เป้ไปเบิ่งนั่นแหละว่า อาจารย์นั่น อาจารย์นี่ เพจนั่น เพจนี่สำนักนั่นสำนักนี่เพิ่นให้เลขหยังกัน หลายที่สุด อันดับหนึ่งและอันดับสองของมื้อนี้15 กันยายน 2568 เบิ่งลูกชายพี่เป้นอนแองแมง <laughs> คือมันนอนทรงนั้น อันนี้แหละฟังนี่กับลูกสาวฟังนี่กับลูกชายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน ซึ่ง ดังทะลุโลกวันนี้ 80% ของทุกอาจารย์ของทุกกูรูนะคะ 80% วันนี้ที่พี่เป้ไปดูคือ 9 นะคะ อันดับ 1 9 80% และอันดับ 2 คือ 7 7 นี่ประมาณ 75% แต่จากการสำรวจแล้ว 9 กับ 7 นี่สูสีเบียดกันขึ้นมาเลย แต่อาจถ้าว่าแซงนิดๆก็สิเป็น 9 9 นี่แซงนิดๆมื้อนี้วันพระสิมี9บ่ เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงไฟดวงมันหมานไผหมานมันเด้อแต่พี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งสายรูดดังทะลุโลก 9 และ 7 นะคะ 9 และ 7 ชุดเจาะที่พี่เป้เห็นตามเพจตามสำนักตามกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ชุดเจาะ 91 97 98 72 73 76 91 97 98 72 73 76 ก็เห็นแบบคณะกรรมการหลากหลายอาจารย์เพิ่นมีมติเป็นเอกฉันท์ <laughs> มีมติเป็นเอกฉันท์ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยกับตัวเลขสวยๆนี่แหละทุกคน ก็9นี่เข้าไปสมมุตินะสมมุติเด้อสมมุติว่าเข้าไป10เพจนี่8เพจนี่คือมี9 8เพจนี่มี9แล้ว แล้วก็ตามมาติดๆกับ7สายวิ่งสายรูดจ้ะ91 97 98 72 73 76งามอยู่นะงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาเนาะอยู่ที่ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมัน แต่สำหรับพี่เป้ พี่เป้ตัดสินใจละส่วนโตเด้อส่วนโตบ่เกี่ยวกับไผ <laughs> พี่เป้วิ่งพี่เป้น่ะรูด7รูด7กับ19ประตูเนาะรูด7 19ประตู5บาทอันนี้เด้ออันนี้แหละอันนี้คือพี่เป้นี่สิบ่ไขว้เขวสิบ่ลังเลสิบ่แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างแล้วพี่เป้นี่ได้รูด7รูด7 19ประตู5บาทมาก็มาบ่มาก็สร้างมันสาธุขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนเราต้องเล่นของแล้วเนาะเอาลูกชายก่อนลูกชายมานี่ลูกชายนี่คือมีโชคสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก้มหัวด้วยลูกกราบงามๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเด็กชายมีโชคนะครับผมขอให้ทุกๆท่านขอให้ทุกๆคนนะคะขอให้แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC พี่พี่ FC ทั้งหลายถูกหวยรวยเบอร์กันในค่ำคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง ของลาวพัฒนานะคะมีโชคขอให้ทุกคนมีโชคมีโชคกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับก้มหัวด้วยลูกสวัสดีครับ <laughs> โอ้มีแนวเล่นแล้วโอ้มีแนวเล่นแล้วอันนี้นะมีโชคเด้จักปีแล้วลูกนู้นะ2 ปี2 ปีเกือบ3 ปีจะถึงตัดไข่เรียบร้อยทำหมันเรียบร้อยถูกตัดไข่เรียบร้อยนะคะอันนี้มีโชคยังมีอีกอยู่นะ อันนี้นะสตางค์ อันนี้นะสตางค์ สตางค์เต็มกระเป๋า เด็กหญิงสตางค์ เด็กหญิงสตางค์ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงสตางค์ สวัสดีค่ะ ก้มหัวด้วยลูก <laughs> เดี๋ยวเบิดมือเดี๋ยวหยอกแต่กับแมวกับหมา เด็กหญิงสตางค์ ขอให้ทุกท่านมีสตางค์เต็มกระเป๋านะคะ เออ เด็กหญิงใบพันธุ์ไม่รู้อยู่ไหนนะ มีสามพี่น้อง ตอนนี้ ลืมเว้าเรื่องคุณแม่ เลขคุณแม่เนาะ โค้งสุดท้ายน่ะ โค้งสุดท้ายคุณแม่ตอนนี้น่ะ คือยังไม่มา ในกลุ่ม Open Chat ในกลุ่ม VIP Open Chat ของนกพัดน่ะ ตอนนี้น่ะ มีแต่คนแท็กหาแกแล้ว การที่แท็กบ่อยๆ ก็คือแกถูกบล็อกนะคะ นี่ อันนี้เด็กหญิงใบพันธุ์นะคะ นี่เนี่ย เด็กหญิงใบพันธุ์ อันนี้นะ แกถูกบล็อกอยู่ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ แอดมินกลุ่ม แอดมินเพจ กำลังแบบหาทางปลดล็อกแกอยู่นะคะ ใจเย็นๆ เด้อ เป็นไผกับคุณแม่ เป็นไผกับคุณแม่ในกลุ่มนะ คนเป็นหมื่นนะ แท็กหาเรา โดยกฎของไอ้พวก Open Chat เนาะ การถูกแท็กบ่อยๆ จะทำให้ชื่อนั้นน่ะ ถูกบล็อก เออ <laughs> ตอนนี้นะ เพิ่นก็กำลังปวดหัวกันอยู่ กำลังว่าจะปลดล็อกยังไงอยู่นะคะ ก็ถ้าแกลงปุ๊บ ถ้าแกลงให้ปุ๊บเนี่ย ก็คือเดี๋ยวพี่เป้มาลงให้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็มีกูรูอีก กูรูเยอะ อาจารย์อีกเยอะนะคะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังแหละ สำหรับลาวพัฒนาคืนนี้ก่อน ลุ้นกันก่อนนะคะ ตื่นด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ 15 นี้ มื้ออื่น 16 อ่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย